สามสิบสี่เท่ากันครับส่วนสูงต่างกันสามเซนติเมตรครับ ลงตัวที่หกสิบเจ็ด
เลยครับ อือหื
โอ้ยแม่ตีไม่ได้ครับ
อ โอ้ยดูครับเกี่ยวแล้วก็แทงเข่าเข้าไปครับเอ้ายังไงครับ ไปตัดไม่ล้มอีกเอาแข้งซ้ายหลุด
อืมดูโดนอะไรก็ก้มหน้าก้มตาสะดุ้งไปหมดแล้วครับนี่ครับ
โอ้ยดูครับลูกนี้ ปลายผมนี่ปลิวว่อนเลยครับ แทงเข่าซ้าย ลากมาโอ้ยอัดเข่าครับ อ่าเริ่มจะมีบทแล้วครับเออเมคุมาชเยฟโอ้โหถีบซ้ำไปที่หน้าท้องครับ
ไหวไหม นับเลยครับลุกช้าครับ
มันจุกเลยครับแบบนี้ โอ้ยดูครับ ต้องถอนหายใจออกมาเลยครับอ้าวฟันยางร่วงอีกเอา <laughs> อ่าเดี๋ยวกรรมการช่วยครับ อ่าหนีได้หนีไปครับเออเมก สุภชัยเล็กบอกโอ้โหเวลาเหลือเฟือครับหนึ่งนาทีกว่าๆ โอ้โหเตะเข้าหน้าครับ แกก็ถอยไปอีกแล้วโอ้โหเตะขวาดักแกก็ถอยออกไปอีกแล้วครับ ดูจะต้อนจนหรือเปล่าครับสุภชัยเล็ก จากมุมสู่มุมแล้วครับ
เจ็บไปหมดแล้วครับเออร์เมกโดนอะไรก็สะดุ้งโหยงไปหมดแล้วครับอ้าว ดูครับขนาดร้างขนาดง้างก็วิ่งปูดปูดปูดนะครับ อ่า you fighter no dancing อ้าว no dance no dance อาจารย์พิจิตรบอก
อ่ะไปเลยครับโนแดงก็ไม่ต้องแดงครับเข่า
โอ้ ย
โอ้โห โดนอะไรก็ซุดก็งอไปหมดเลยครับเออร์เมก <laughs> นับเลยครับนับตัวยิ้มด้วยนะครับอาจารย์พิจิตร
<laughs> มีเสียงตะโกนบอกพอแล้วพอแล้ว อ่าโอเคโอเคอ่า ยังไปต่อครับ
โอ้โหน่าจะร่วงอยู่ตรงนี้ครับน่าจะจบตรงมุมนี้นะครับเรียบร้อยครับ โอ้ดูครับเสียดายฮึดฮัดฮึดฮัดครับ
อ่ะสู้กันไม่ได้ครับ อาวุธหนักแรงกว่าเยอะครับทางด้านของสุภ อย่างว่าครับโดนแต่ละดอกครับแม่ มันเจ็บมันปวดครับไม่ครับไปก้มอย่างนี้ครับตีเข้าหน้าครับ
โอ้โหบิดมาครับบิดมาแล้วก็แทงสวนลงไปเลย ไม่รู้จะ นี่ครับไม่รู้จะปิดยังไงดีครับ ปิดเข่าเจอหมัดปิดหมัดเจอแข้งปิดแข้งเจอเข่าครับ
นี่ครับยังไม่ออกอาวุธนี่แก ยกปิด
สุภชัยเล็กอยุธยาไฟยิมครับเอาชนะเทคนิค Knockout เออร์เมดคุมาชเยฟจากคีร์กิสถานในยกที่สอง